ชั่วชีวิตหนึ่งซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลายไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน ความหลังครั้งก่อนสะท้อนสะท้านดวงใจ คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัยจะมีใครคอยคิดห่วงกัน เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป
ผมสีดอกเหลาเหลือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบัน60,000 กว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้ บ่บูหนอชีวิตครูไว้เกษียณ ลาละเดอคำว่าที่เชออาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู
นกศน นั้นเป็นชื่อย่อกรมการศึกษานอกโรงเรียน เพื่อบริการมวลประชาพัฒนาอ่าน
ยินดีกับครูรัชวรรณแก้วพิจิตรตลอดระยะเวลาที่ร่วมงานกันมาคุณครูรัชวรรณแก้วพิจิตรก็เป็นคุณครูกศนตำบลที่เป็นแบบอย่างที่ดีในการทุ่มเทกำลังใจ กำลังสติปัญญาและความรู้ความสามารถในการพัฒนางานกศน.จนเป็นที่ยอมรับของหมู่บ้านชุมชนของอำเภอวัฒนานคร และก็ขอเป็นกำลังใจให้ครูรัชวรรณก้าวสู่ถนนสายที่ 61
สวัสดีครับ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่กศน.อำเภอวัฒนานคร ได้ให้เกียรติผมกล่าวคำความรู้สึก แก่คุณครูรัฐ ในครั้งนี้ คุณครูรัฐเป็นครูกศน.ตำบลในสังกัดกศน.อำเภอวัฒนานคร แล้วก็เป็นครูที่ ครบเกษียณอายุราชการในปีนี้ ถือว่าเป็นเกียรติประวัติ และวงศ์ตระกูล เป็นอย่างยิ่ง นะครับ หลังจาก30 กันยาและครูรัฐจะเป็นครูที่ ไม่มีเพื่อนไม่มีศิษย์ ที่ต้องคลุกคลี จะรู้สึกเหงา แล้วก็จะรู้สึกว่าในชีวิตนี้ ก็จะ ห่างเหินจากเพื่อนฝูงไป แต่ก็เป็นวิถีชีวิตหนึ่งสำหรับคนที่เกษียณไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ครูรัฐ จงทำใจนะครับ ท้ายที่สุดนี้ขอขอบคุณกศน.อำเภอวัฒนานครที่ให้เกียรติ ในครั้งนี้ และขออวยพรให้ครูรัฐจงประสบผลสำเร็จ ในบั้นปลายชีวิต หลังเกษียณอายุราชการนะครับ ขอบคุณมากครับ
แผนกชิมค่ะ
อันนี้แผนกชิมนะคะ
เชื่อจ้ะว่าพริกเป็น10 โลจ้ะเชื่อแล้วจ้ะ
เพราะว่าทั้งกินทั้งร้องไห้เห็นไหมคะดูพิสูจน์นะคะ ทั้งกินทั้งร้องไห้นะคะ เขาก็ร้องไห้ไปด้วย ไม่ใช่ว่ามีใครด่านะคะ กินพริกค่ะ
แซ่บค่ะแซ่บ
<laughs>
ตรงไหน เธอ หลับสบายดี หรือไร อยู่กับใครที่ไหน หรือไม่ยังมีใคร คิดถึงเธอ
สุดขอบฟ้า แสนไกล ส่งใจไป ให้ถึงเธอ อยากให้เธอรู้ไว้ ฉันขอเป็นส่วนหนึ่ง ของเธอ
วันที่เธอร้อนร้อนจิตใจ วอนให้ลมพัดไป ที่เธอ ให้พัดเอาความรู้สึก ของฉันไปบอกเธอ
บอกว่าฉัน รักเธอ ห่วงเสมอ ทุกคราว
ฝากกับฟ้า
และก็ดวงดาวให้คอยดูแลเธออยู่ อยู่ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอ ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล หากชีวิต ของเธออาจจะเจอวัน ที่ทุกข์ใจ อยากให้เธอรู้ไว้ ฉันนั้นยังไม่เคยจะทิ้งเธอ
วันที่เธอร้อนรนจิตใจ วอนให้ลมพัดไปที่เธอให้พัดเอาความรู้สึก ของฉันไปบอกเธอ
บอกว่าฉัน รักเธอ ห่วงเสมอ ทุกคราวฝากกับฟ้า และก็ดวงดาวให้คอยดูแลเธออยู่ ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล
ทำอะไร ก็นึกในใจ ให้เธอปลอดภัยทุกอย่าง
เจอกับใครก็ขอให้ไปบอกเธอ ต่อไปด้วยกัน
บอกว่าฉัน
รักเธอ ห่วงเสมอ ทุกคราวฝากกับฟ้า และก็ดวงดาว ให้คอยดูแลเธออยู่ที่ไหน ก็ตามส่งความรัก ให้เธอ ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล